คลิปนะครับผมมีร้านเติมเซลออร่ามาแนะนำนะใครที่อยากจะเติมนะครับแต่เติมไม่ได้หรือว่าใครที่อยากจะเติมในราคาถูกๆนะครับก็สามารถติดต่อไปที่เฟซน้องได้เลยนะครับสำหรับเฟซกับ ID Line เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงข้างล่าง description นะครับร้านนี้ปลอดภัยแน่นอนครับ200 เครดิตบวกนะครับแล้วก็เติมไวนะครับประมาณ 5-10 นาทีก็ได้แล้วแล้วก็มีใบเสร็จจาก Google ให้ด้วยนะครับปลอดภัย 100% ครับ โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight มือถือทุกคนเลยนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight มือถือนะครับ มาวันนี้ก็ผมเอาตัวเจนมาเล่นนะครับทุกคนเห็นว่ามีชุดใหม่เข้ามานะถ้าใครอยากดูก็อยากซื้อก็ลองไปหาดูในร้านค้าได้นะครับ อุ๊ยไอ้หยอยว่ะ ชุดสวยนะครับผมชอบนะ ชอบเจนด้วย <laughs> โอ้ยไปย่อแต่เขาด้วยเอาเรื่อง อ้าวเปลี่ยนเป้าหมายเฉย เอ้ย น่าจะเกินไป อ้าวหลง โอเค อุ้ยเอ้า warp warp เฉยเลยเมื่อกี้ อ้าวยืนมอง บอดไปดี อุ้ย เสร็จไปเครื่องนึงละ <laughs> เอ้ยไม่มีไม้เอ้ยผมลืมไปว่าเพื่อนใช้ไม้ไปแล้วต้องน่าจะเจ็บ หมุนต้องหมุน7โอ้72ไม่ทัน มีตีของตกด้วยนะ ไม่ผมต้องไปเอาไฟฉายม่วงผมคืน เอาไฟฉายมาไฟฉายไฟฉายเร็วปึ๊บ โอ้ยเกือบโดน โอ้ ผมไม่ได้ไปหลอกเขาเลย โอ้ยช่วยอย่างนี้เหรอเพื่อน มึงช่วยอย่างนี้เลยเหรอไอเวน <laughs> โอ้ยตูด โอ้ตูดเกือบขาด โอ้ยเกือบโดนไฟฉาย เออกูไม่ยอมให้ใครหรอกไฟฉายกูอะ <laughs> ไฟฉายม่วง โอ้ย เพื่อน โอ้ยระวังนะ โอเคเข้าตู้ <laughs> เพื่อนเข้าตู้ เพื่อนผมเองขอจุก โอเคไม่เอาผมละ น่าจะไล่คอเด็ดแล้วครับ อุ้ย อ๋อรู้ ผมไม่ได้เอากัดปากมาด้วยอ่ะเขารู้ โอ้ยไม่ทัน ไม่ทันครับ ไม่มาว่ะ อุ้ย อุ้ย โอ้ยไม่ทัน มึงช่วยกูแบบนี้ใช่ไหมเพื่อนเออกูช่วยคืนมา เฮ้ยแต่ดีไม่โดน เดี๋ยวรอเขาอุ้มครับ รอเขาอุ้ม โอเค เออมาดิไอ้เพื่อน บอด เพื่อน ฮึบ เออเกือบ เพื่อนจะเสร็จแล้ว โอ้แตก สองทันมาเนี่ย อุ้ยข้างบนด้วย ฮึบ ไม่เข้า ไฟฉายจะหมดแล้ว อ่ะอันนี้เฮ้ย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 เกือบ <laughs> เกือบแล้วเมื่อกี้ เอาแล้วยืนเฝ้าแล้วชิบหายแล้วครับไอ้หย่อยยืนเฝ้านี่แบบบอกเลยว่าชิบหายอุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ย โน่นหนอ มันเกือบจะหมดพอดีเมื่อกี้ เพื่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเรารีครบแล้วเราคานออกไปให้ ขอโทษเลยว่ะเพื่อน เราพลาดเองว่ะขอโทษเดี๋ยวรอแป๊บนึง อุ้ยเสร็จแล้วด้วย จะเต็มแล้วเพื่อนแป๊บเดียว โอเคเพื่อนมาเร็ว ผมพลาดว่ะช็อตเมื่อกี้ขอโทษเลยครับเพื่อน อุ้ยไฟฉายหมดหิวก่อน โอเค มาลุมอุ้ย มันช่วยไม่ได้อะครับ มันช่วยไม่ได้อะต้องมีใคร ถ้าช่วยเนี่ยคนช่วยต้องล้มนะ ถ้าเขายืนเฝ้าแบบเนี้ย ผมจะเสียสละเลยแล้วกันเพื่อน เอ้ยเอ้ยมันพลาดแล้วมันพลาดแล้ว เพื่อน เพื่อนไป เพื่อนไป ไป โอ้ยมันติด Borrowed Time อยู่ครับ โอ้โห <laughs> ผมไลน์ต่อไป เพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนระวัง โอ้ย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 ตูดขาดนั่นน่ะ เพื่อน ผมมีแทงหลัง มีแทงหลังเพื่อน เพื่อน <laughs> ดูเพื่อนยืนเป้าดิ เพื่อนระวังนะ ผมมีแทงหลัง ช่วยได้ไหม ไม่ได้ก็ออกเลย ออกสามเลยก็ได้ โอ้ย โอ้ยดูเดี๋ยวมัน <laughs> มันสตาร์ทเลื่อยค้างเลยเว้ย ช่วยได้ไหม ไม่ได้ก็ออกเลยครับ ออกเลยออกเลยออกเลย อุ้ย โอ้มันน่าจะไม่ได้อ่ะ ออกเลยเพื่อน ทำดีที่สุดแล้ว เราได้จุกให้พวกนายก็ดีแล้วครับ <laughs> อย่างหล่อเลย โอเค อ๋อเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปต่อเกมที่2กันเลยครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในเกมที่2กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลานเก็บ เฮ้ย ตัวอะไรวะ น้องริน โอ้ไม่ได้กัดปากมาด้วย กัดปากไม่ได้เอามา โอ้ยมาปะเนี่ย โอ้ย อ๋อ เพื่อนจุกอยู่ครับ อุ้ย ไม้ใช้ไปแล้ว ส่องไม่ได้ ไหวไหมเพื่อน เพื่อนโดนแขวนไปแล้วครับ เรียบร้อย โอ้ย เห็นผมว่ะ เอ้ย แขนยาวเกิน เฟด โอเค ไปแล้ว ชุดผมแบบรอเอ้ย โทเทมอะไรวะ โทเทมอะไรอะ ชุดผมแบบ โอ้ย ชุดแบบล่อตาล่อตีนมากเลย ไปช่วยดิเพื่อน รีบช่วยแล้วรีบปั่นเลย โอ้ยเฟด โอ้ชิบหายแล้ว หมุน โอ้72ก็ไม่พ้น เออ มึงรักกู1,500เหรอเพื่อน <laughs> รักนะ1,500มาดิ เฮ้ย อะไร อะไรมันจะขนาดนั้น เฮ้ย จริง โอ้โห มีดยาวเกิน นี่แทงหลังไปดิ อะไรวะ สะดุ้งเลยเมื่อกี้ มีดยาวเกิน รีบปั่นเลยเพื่อน ท่าไม่ดีแล้ว เฟดเหรอ เฟดเหรอวะ ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว โอ้ยติด เอ้ย โอ้ตายยากก็ไม่ได้ใช้ เพื่อน เหลือเครื่องเดียว ต้องมาแล้วแหละ กูจะตายแล้วเพื่อน <laughs> กูจะตายแล้วเพื่อน มันอยู่ข้างบนเหรอวะ น่าจะใช่นะครับ น่าจะเฝ้าอยู่ข้างบนเลย อุ้ย โอ้เรียบร้อย อ๋อเขาเฝ้าอยู่ข้างบนนะครับ <laughs> ตายอีกแล้วเกมเนี้ยชุดแบบล่อตีนมาก โอเค เดี๋ยวเราไปต่อเกม3มาเลยครับ โอเค อุ้ยแขนสวยมากดูดิ ตรงแขนเขาตรงแขนเจนนะครับ สวยมากเลย เป็นแสงสีฟ้าๆผมอย่างชอบเลยว่ะ เจอเรื่อยนะครับ เกมนี้เกมที่3แล้วนะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า เราไม่เน้นรอดแล้วกันนะครับ เราเน้นจุก เราเน้นแบบเล่นมันๆแล้วกัน โอเค เพราะว่าอันนี้เป็นแรงจัดอันดับนะครับ ก็น่าจะตึงๆหน่อย ถ้าจะเอารอดเนี่ยน่าจะยากนะครับ ตัน โอ้โห ไม่ตันว่ะ อ่ะ หลุดเหรอ หลุดแล้วครับ ไม่ไล่ผมละ โอเค ปั่นดีกว่า อุ้ย โอ้โห เสร็จ2เครื่องพร้อมกันเลย รอแป๊บนึงเพื่อน เดี๋ยวผมไปช่วย โอเค ช่วยกันละ ปั่นเร็ว อุ้ย เกือบเห็น โอ้โห เลื่อย เอาเรื่องมา โอเค เหมือนจะไล่ผมนะ โอ้ย เอาเรื่องจัด ผมจะยื้อให้นานที่สุดเพื่อน อุ้ย โอ้ยโดนค้อน มีหัวหมูด้วยนะเฮ้ย โอ้ยไม้ไม่มี ไม่ได้ เพื่อนมึงจะลากมาทำไมเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย มีการสตันด้วยนะครับ เอาแล้วมึงไม่ฉีกไปอ่ะเอา โอ้ สวย สวยเลยทำดี ขอบใจ แทงหลังกูไม่น่าจะได้ใช้แล้วเรียบร้อยไปล้มด้วย อะไรของมึงก็ไม่รู้อ่ะเพื่อนทำไมมึงทำอย่างนี้ โอ้มึงจะฆ่ากูเหรอ เรียบร้อยแทงหลังผมก็น่าจะหมดเลยครับ โดนเพื่อนฆ่าว่ะทุกคน รู้ด้วยว่ามีแทงหลังรีบอุ้มโอ้หมดแล้ว น่าจะรู้ด้วยนะครับว่าผมมีแทงหลัง เขาไม่อุ้มผมอ่ะ อ๋อเรียบร้อยไม่ได้ใช้เดี๋ยวเราใช้เฟส2ก็ได้ ว่าแต่จะมีใครมาช่วยวะเนี่ย เฮ้ยมา ขอบคุณมากนัวเนีย เฮ้ยไม่ใช่เนียนี่หว่าเฟิงหมิน ไปแล้ว โอ้จะเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จ โอเคผมมีอะดรีนาลีน ไปแล้วกูเปิดประตูออกคนเดียวแล้ว ไปแล้วไปเปิดประตูอย่ามานะ อุ้ยมันมา โอ้โหชิบหายแล้ว เอาแล้วเพื่อนออกแล้วเหรอ เพื่อนออกไปหมดแล้วครับ ชิบหายเหลือกูคนเดียว ออกไปแล้วออกไปอีกคนแล้วโอ้เพื่อนอย่าเพิ่งออกได้ไหม ประตูอยู่ไหนหรือว่าออกหลุมกัน ลูดหน้าไปดิไม่โดน โอ้ชิบหายแล้วเพื่อน โอ้ยมึงออกกันหมดเลย มึงออกกันหมดเลย มึงจะ ดึงฆ่ากูแล้วมึงก็ออกกันหมดเลยนะ แล้วกูจะออกไงเนี่ยเพื่อน หลอกเอ้ย มาเดี๋ยววะ จะจุกแม่งให้เวลาหมดไปเลย มาดิ จุกแม่งให้แมงมุมทิ่มตูดไปเลย ไหนๆก็ไม่ได้ออกแล้ว จะไม่ยอมล้ม ผมจะไม่ยอมล้ม เอ้ย เอ้ย มาดิ <laughs> ไม่ จะโดนแล้ว โอ้ย <laughs> เออ ไอ้บ้าเอ้ยโดนทิมตูดตาย เพื่อนแม่งก็เป็นโอ้โหเพื่อนไม่ช่วยอะไรเลย เออ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูแต้มกันแต้มไปได้เท่าไหร่ โอ้แต้มได้16,000 16,900โอเคไม่เป็นไรก็ฝากกด Like กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะโอเคบ๊ายบายครับผม